สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคุยหลังเกม คุยหลังเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สามประตูต่อสอง วันนี้นะ แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็โดนไปแล้ว โดนไปแล้วเรียบร้อยนะ โดนโอนาน่าบ่นไปช็อตนึงนะ ลงสนามมาได้ สองสาม นาที โอนาน่าก็ใส่แฮร์รี่แม็กไกวร์เลย <laughs> โอ้โห ไม่ไม่ให้เกียรติไม่ไว้หน้า ไม่ไว้หน้ากัปตันทีม อดีตกัปตันทีมเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยหลังเกมกันครับ คู่นี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเลยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดไลค์เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วย เอาละเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยนะ ในเกมวันนี้มันก็เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่สหรัฐอเมริกา เกมวันนี้มีขึ้นที่สนาม อาร์ เล ไจแอนท์ สเตเดียม นะครับ ก็เป็นสนามที่ใหญ่มากเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าความจุเท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป search นะ เดี๋ยว search ดู อาร์ เล ไจแอนท์ อาร์ เล ไจแอนท์ สเตเดียม นะครับ ผมเป็นสนามที่อยู่ลาสเวกัส เนวาดา นะครับ อาร์ เล ไจแอนท์ สเตเดียม เนี่ย เป็นสนามจริงๆ มันเป็นสนามที่เอาไว้แข่งอเมริกันฟุตบอลนะ แต่ก็สามารถใช้แข่งฟุตบอลได้เหมือนกันนะครับ ก็ใหญ่มากๆเลยนะ ส่วนความจุของสนามนี้เนี่ย มันสามารถจุผู้ชมได้นะครับ ความจุนะ ผมยังหาไม่เจอ หกหมื่นห้าพัน ที่นั่งเลยนะครับ แต่ว่าสามารถขยายได้ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งนะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม เริ่มสู่เกมกัน เกมในวันนี้แมนยูมาในระบบ อ่า สี่สามสาม นะครับ ก็จะเป็นตัวสำรอง วันนี้ไม่มีตัวจริงนะ ตัว ตัวจริงที่เป็นชุดใหญ่อะนั่งสำรองแล้วก็เอาชุดสองมาเป็นตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นทอมฮีตัน เซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับลินเดเลิฟนะครับ วิกตอร์ลินเดเลิฟ แบ็กขวาเดียโก้ดาโล แบ็กซ้ายแบรนดอนวิลเลียม ส่วนกองกลางเนี่ย กองกลางตัวรับใช้สกอตแม็กทอมมิเน่นะครับ แล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์สองคนเนี่ยเป็นคริสเตียนอีริกเซนกับดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับผม สามแนวรุกวันนี้ สามแนวรุกฝั่งขวา ฟากุนโดเปยตี ฝั่งซ้ายเป็นโอมารีฟอร์ซันครับ ส่วนกองหน้าวันนี้จะเป็น false nine เจดอนซันโชนะครับผม ก็เอริกเทนฮากเนี่ยใช้เจดอนซันโชมาตั้งแต่เริ่มทัวร์ pre-season แล้วนะครับ ก็เจดอนซันโชก็ยังเป็น false nine อยู่นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะซันโชก็ไม่ได้เล่น false nine ดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับ false nine ตัวอื่นที่มีอยู่ในอ่าของทีมอื่นนะซันโชยังยังเทียบไม่ติดนะในตอนนี้ ส่วน ส่วน line-up อื่นๆนะครับ พวกตัวสำรองก็ยังเป็นพวกมาคันเรฟอร์ดอะไร คาเซมิโร่ตัวจริงอยู่นะต้องไปนั่งสำรอง ฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมาในผมคิดว่ามันเป็นชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์เลย ที่ลงเล่นในเกมเนี้ย เป็นชุดใหญ่ แล้วก็เป็น สิบเอ็ด ชุดตัวจริงด้วยนะ ผู้รักษาประตูเป็นเกเกอรี่โคเบลนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยแมตต์ฮุมเมลยืนคู่กับนิคาชูเล่แบ็กขวานี่เป็นวูฟแบ็กซ้ายเป็นอ่าไลเออร์ซันนะครับ ส่วนกองกลางตัวรับวันนี้เป็นเอมเรชาน กองกลางสองตัวเนี่ยเซนเตอร์มิดฟิลด์เนี่ยเป็นจูเลียนบันแล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ที่เพิ่งย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกไปดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะซาบิเซอร์ฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็ยืมตัวมาแล้วก็เล่นได้ดีนะครับแต่น่าเสียดายที่เจ็บช่วงท้ายฤดูกาลนะน่าเสียดายแมนยูน่าจะซื้อนะความคิดผมอะซาบิเซอร์คือเป็นคนที่ มี passion นะแต่เสียดายที่ แมนยูไม่เอานะครับเทนฮากก็น่าจะมีตัวใหม่ที่อยากได้มากกว่านะส่วนสามแนวรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวันนี้เนี่ย เซนอ่ะขออภัยเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดหรือว่ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นเซบาสเตียนอัลเลนะครับที่เพิ่งหายป่วยในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วนะครับเขา ป่วยเป็นมะเร็งนะครับผมแต่เขาก็สามารถหายกลับมาได้เซบาสเตียนอัลเลส่วนกองหน้าฝั่งขวาเนี่ยเป็นดอนเยลมาเล่นนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคาริมอเดเยมี่นะครับผม เริ่มเกมมาในวันนี้คือดอร์ทมุนด์ก็มีโอกาสได้ยิงก่อนเลยจากอเดเยมี่ตั้งแต่นาทีที่สองนะครับแต่ก็ไม่เข้านะเป็นทอมฮีตันปัดไว้ได้นาทีที่เจ็ดแมนยูก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันลูกนี้เอามารีฟอร์ซันนะครับเก็บตกลูกบอลที่มันกระชอกมาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงนะแต่ว่า ก็เป็นโคเบลปัดออกไป คนที่เด่นในเกมนี้เลยผมว่าเป็นฟากุนโดนะในช่วงครึ่งแรกนาทีที่เก้าเนี่ยฟากุนโดก็มีโอกาสเลี้ยงตะลุยมานะแล้วก็ก่อนที่จะคอสเข้ากลางแต่บอลมันก็ไปติด กองหลังนะครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปัดออกไปไม่เป็นประตู เอาจริงแมนยูครองเกมบุกได้เยอะในเกมนี้ นาทีที่สิบสี่แมนยูก็มีโอกาสอีกนะครับจากลูกบอลมันขลุกขลิกหน้าโกนะคือก่อนหน้านี้เป็นฟอร์ซันยิงแล้วบอลก็ไปติดบล็อกมันก็ขลุกขลิกขลุกขลิกหน้าโกแต่แมนยูไม่มีโอกาสซ้ำมันก็ไม่เป็นประตูเลยครับ แมนยูครองเกมบุกนะแต่แต่ แต่ดอร์ทมุนด์ก็ใช้โอกาสในการ press อยู่นะไล่ press แมนยูพอสมควรแต่เกมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของแมนยูนะครับคือช่วงครึ่งแรกเนี่ยครองบอลเนี่ยหกสิบกว่าเลยนะต่อสามสิบกว่านะ แต่ดอร์ทมุนด์ก็ได้สวนเรื่อยๆอยู่นาทีที่ยี่สิบเนี่ยเป็นอเดเยมี่โอกาสยิงไกลนะวันนี้ฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยอเดเยมี่เนี่ยคือ คือมีบทบาทเยอะนะเห็นเยอะได้บอลบ่อยด้วยนาทีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแมนยูก็ มีโอกาสลุ้นจากแม็กโทมิเนียที่วิ่งพาบอลเข้าไปในกรอบ แล้วก็โดนทำเหมือนจะทำฟาวล์นะเหมือนชูเล่จะไปเตะสกอตแม็กโทมิเนียนะแต่กรรมการก็ไม่เป่านะครับมันเบาไปนะเขาไม่ได้จุดโทษลูกนี้ หลังจากนั้นนาทีที่ยี่สิบสี่นะเป็นฟาคุนโดอีกเหมือนเดิมเปยตีของเราเนี่ยพาบอลมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ บอลมันก็ เหมือนโดนอาเดเยมี่ทำฟาวล์นะแล้วก่อนที่แมนยูจะจะเล่นในจังหวะนั้นแล้วบอลมันก็กระชอกมาเข้ากลางให้เดียโก้ดาโล่นะครับดาโล่ยิงไกลสวยมากแล้วก็เข้าไปเป็นให้แมนยูนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกนี้ ดีใจท่านี้ด้วยดีใจเนี่ย ถ้าดีใจประจำเขาดาโล่แต่ไม่ค่อยได้ยิงไงไม่ค่อยได้เห็น นาทีที่ยี่สิบหกหลังจากแมนยูยิงแล้วก็ฟากุนโดอีกแล้วพาบอลขึ้นมาแต่มันก็ เวลา cross เนี่ยฟากุนโดเขา เขาก็จะ cross แบบ cut back ตัดเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็ มันก็ไปติดบล็อกอีกเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้ลุ้นประตูจนนาทีที่ยี่สิบแปดเนี่ยมันมีจังหวะที่อ่าโอมารีฟอร์ซันนะครับ เขาไปมีเรื่องกับอ่าคาริมอเดเยมี่ในจังหวะนี้แล้วก็ คือจังหวะนี้ผมมองว่าฟอร์ซันน่ะคือหัวร้อนไปหน่อย เพราะว่าอเดเยมี่เขาก็เล่นต่อตามจังหวะแล้วก็ฟอร์ซันโมโหแล้วก็จะไปทะเลาะด้วยนะแล้วหลังจากหลังจากจังหวะนั้นเล่นได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะถึงนาทีที่สามสิบหกเนี่ยเอริกเทนฮากเนี่ยก็ตัดสินใจ เปลี่ยนโอมารีฟอร์ซันออกนะครับแล้วก็เอาแอนโทนีลงผมไม่รู้ว่า ว่าเป็นเพราะจังหวะนั้นหรือเปล่านะถึงตัดสินใจออกเพราะว่าฟอร์ซันเนี่ยเขาเริ่มมีมีมีโมโหแล้วคือไม่ไม่ควรจะมีจังหวะแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแค่เกมอุ่นอุ่นเครื่องนะครับคือเทนฮากน่าจะอบรมนะคือพอหลังจากฟอร์ซันออกจากสนามไปอ่ะมันก็มีจังหวะที่เอริกเทนฮากเนี่ยก็เข้าไปคุยกับฟอร์ซันนะก็น่าจะประมาณว่า ไม่ควรจะทำแบบนี้ไงมันเป็นเกมอุ่นเครื่องเท่านั้นแล้วตัวเองก็เพิ่งเป็น เป็นเด็กอยู่อ่ะเออ ก็ก็ต้อง ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น หลังจากนั้นนาทีสามสิบเจ็ดแมนยูมีโอกาสนะได้ฟรีคิกอยู่หน้ากรอบเขตโทษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่อีริกเซนก็ยิงเข้าไปเสาสองแล้วโคเบลก็ปัดออกไปไม่เป็นประตูในจังหวะนี้ เอาจริงอ่ะช่วงท้ายครึ่งแรกแมนยูบุกอย่างเดียวเลย คือแมนยูบุกแล้วก็มีโอกาสเยอะลูกฟันเดอร์เบกหลุดไปแล้วแต่เป็นอ่าชูเล่มาจิ้มออกหลังไปลูกนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนาทีที่สี่สิบสองก็เกือบเหมือนกันคือซานโชได้บอลตรงกลางแล้วก็จ่ายทะลุช่อง กะจะให้ฟันเดอร์เบกเข้าไปยิงก็เป็นชูเล่คนเดิมจิ้มออกไป โอ้แต่ว่าในจังหวะจังหวะของความ ความอะไรอะ ความมั่วของกองหลังแมนยูมันเกิดขึ้นในทีที่สี่สิบสามนะลูกนี้เป็นอาเดเยมี่นะครับได้โอกาสยิงแล้วบอลก็ไปสลับเข้าเข้าทางดอนเยลมาเล่นกระโดดวอลเล่เข้าไปคือลูกแรกอะว่าหัวร้อนแล้วใช่ไหมเพราะกองหลังแมนยูนี่งงมากเลยในจังหวะนี้ยืนยืนขาตายกันหมดเลย ก็ทำให้ดอร์ทมุนด์ตีเสมอ ถัดมาเนี่ยเริ่มเขี่ยปุ๊บเนี่ยดอร์ทมุนด์บุกมาก็เป็นมาเล่นคนเดิมที่รับบอลจ่ายทะลุช่องมาจ่ายทะลุช่องมาให้ ให้นะแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเซนเตอร์แมนยูสองคนเนี่ยคือดันขึ้นสูงแล้วก็ลงไม่ทันนะครับ เป็นแม็กควายอยู่ข้างหลังนะแม็กควายอยู่ข้างหลังมาเล่นนะแล้วก็มาเล่นก็ยิงเข้าไปนาทีที่สี่สิบสามดอร์ทมุนด์ตีเสมอนาทีที่สี่สิบสี่ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ยไปในสกอร์ที่แมนยูโดนโดนนำแบบงงๆหลังจากนำเข้ามาตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบใช่ไหม แล้วก็ ก็จบครึ่งแรกแบบงงๆอ่ะแล้วก็ครึ่งหลังเทนฮากเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว สำรองอะไรมากนะก่อนหน้านี้คือในครึ่งแรกที่เปลี่ยนฟอร์ซันออกครึ่งหลังเนี่ยเทนฮากเปลี่ยนแค่ประตูนะครับนาทีที่สี่สิบห้าเนี่ยหลังจากเริ่มนาทีที่สี่สิบห้าเนี่ย เทนฮากเนี่ยเปลี่ยนเอาอังเดโอนาน่าลงมาแทนทอมฮีตันนะครับในจังหวะนี้ พอจังหวะในครึ่งหลังเนี่ยพอเริ่มมาได้เพียงแค่นาทีที่สี่สิบเจ็ดนะ คือดอร์ทมุนด์บุกมาแล้วคราวนี้ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยยืนเสียตำแหน่งแล้วเสียตำแหน่งแน่นอนเพราะว่า คือผู้เล่นดอร์ทมุนด์น่ะจะได้ยิงประตูอยู่หน้ากรอบต่อหน้าโอนาน่าแล้วแต่ว่าแม็กควายเนี่ยไปอยู่ตรงตรงกาบขวาของของสนามเลย แต่ว่าก็ยังดีที่โอนาน่าเนี่ยยังเซฟเซฟลูกนี้ไม่ได้แล้วก็หลังจากเซฟไม่ได้เนี่ยโอนาน่าก็วิ่งเข้าไปบ่นให้แม็กควายเลย <laughs> เป็นมีมเลยจังหวะเนี้ยแล้วก็ แล้วก็แม็กควายก็เดินหนีก็ไม่ได้มาทะเลาะด้วยนะครับก็ พอหลังจากจังหวะนี้ไปอ่ะถัดมาอีกห้านาทีนะแมนยูก็ได้ประตูตีเสมอจากแอนโทนีนะครับลูกนี้ก็ ก็เป็นลูกลูกถนัดของเขาแต่มันเป็น มันเป็นมุมที่เขา เป็นมุมที่เขาแบบได้ปั่นโค้งอะไรแต่เขาไม่ได้ยิงยิงโด่งเขายิงลูกเลียดนะจังหวะนี้นะบอลกระชอกแล้วมาเข้าทางแอนโทนี ปั่นเลียดเข้าไปครับไม่ใช่ปั่นโค้งๆโด่งๆนะแต่โค้งๆเลียดๆนะ ก็เสียมุมเข้าไปผ่านมือผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์ให้ ให้แมนยูตีเสมอสองประตูต่อสองจังหวะนี้ก็ต้องชม ชมแอนโทนีนะเห็นช่องแล้วก็ยิงได้ สวยๆๆหลังจากที่โดนวิจารณ์มาหลายเกมนะเพราะแมนยูตีเสมอได้เนี่ย ก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนาทีที่ห้าสิบสี่ก็มีโอกาสแบรนดอนวิลเลียมหลุดมาทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะคอร์สเข้าไปให้ซานโชแต่ก็เป็นนิคาชูเล่คนเดิมนะวันนี้นิคาชูเล่เล่นดี สกัดออกไป ไม่เป็นประตูนาทีที่ห้าสิบเก้าดอร์ทมุนด์มีโอกาสลุ้นเนี่ยอันนี้คือสุดๆแล้วมีโอกาสลุ้นของครึ่งหลังสุดๆของดอร์ทมุนด์แล้วดอร์ทมุนด์ได้เตะมุมแล้วคราวนี้ก็คือเป็นมัตฮุมเมลนะครับกระโดดโหม่งก่อนที่บอลจะไปชนคานแล้วก็เด้งออกไปไม่เป็นประตู นาทีที่หกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นคาริมอเดเยมี่หลุดเดี่ยวมาแต่ว่ายิงออกนอกกรอบไปยิงเข้าตะข่ายไปไม่เป็นประตูเพราะหลังจากนาทีที่หกสิบเอ็ดเนี่ยแมนยูก็เริ่มเอาผู้เล่นชุดใหญ่ลงมาแล้วนะครับมีลิซันโดมาร์ติเนสนะครับก็มีจอห์นนี่อีแวนด้วยนะครับวันนี้วารานไม่มีชื่อนะเดี๋ยวต้องไปตามข่าวอีกทีว่า วารานเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะมีลุคชอมาคัส แรชฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสเมสันเมาส์อารอนฟานบิซาก้าคาซิมิโร่แล้วก็มีโจฮูกิวด้วยนะครับโจฮูกิวกองหน้าดาวรุ่งของแมนยูนะลงมา พอหลังจากที่ เป็นชุดใหญ่ลงมาเนี่ย ต้องบอกว่า <laughs> ก็ปัญหาเดิมๆคือบุกแล้วก็ไม่สามารถทำประตูได้นะคือไม่คมก็ว่าอย่างนั้นนั่นแหละ นี่แหละปัญหาที่จะต้องซื้อกองหน้าใหม่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าฮอยลุนเนี่ยมาจะจะมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าต้องรอดูอีกที พอแมนยูบุกเนี่ยแล้วก็ทำไม่ได้ก็เป็นดอร์ทมุนด์อีกเหมือนเดิมนะนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม เป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ประตูขึ้นนำ สามสอง นะครับเป็นนำอีกครั้งลูกนี้จะเป็นมูโกโก้นะครับเป็นมูโกโก้ที่ยิงเข้าไปนะครับผมทำให้ดอร์ทมุนด์นำสามประตูต่อสองนะครับ พอหลังจากดอร์ทมุนด์นำ สามสอง แมนยูก็ แมนยูก็เริ่มมีจังหวะผิดพลาดแล้วเป็นไรนะอันนี้ขนาดเป็นชุดใหญ่นะลุคชอเนี่ยได้ได้โอกาสเปิดนะ เปิดจากด้านข้างนาทีที่เจ็ดสิบสามเปิดเลียดไปแต่มันก็ไม่มีใครเข้าฮอตนะ นาทีที่เจ็ดสิบห้าแรชฟอร์ดเนี่ยพาบอลขึ้นมาคนเดียวมาสไตล์เดิมเลย คือพยายามจะหลบเข้าไปแบบเข้าไป cross จากด้านข้างนะคือเหมือนเป็นเทคนิคของเทนฮากนั่นแหละให้ให้ปีกสองข้างเนี่ยวิ่งไปสุดมุมแล้วก็ cut back กลับมาแต่ว่า ประสิทธิภาพในการ cut back หรือจ่าย cut back ของทั้งแรชฟอร์ดหรือว่าเปเยตีในครึ่งแรกนะมัน มันทำไม่ได้อะนะ ก็ก็ต้องว่าไปตามนั้น หลังจากนั้นแมนยูก็มีโอกาสเรื่อยๆนาทีที่แปดสิบสามมาคัส แรชฟอร์ดหลุดมาทางฝั่งซ้ายคราวนี้ไม่ cut back แล้วแรชฟอร์ดกะยิงไปเสาสองแต่ก็เป็นผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์เซฟไว้ได้นาทีที่แปดสิบเจ็ดเนี่ยใกล้เคียงสุดแล้วเป็นโจโฮกิวนะครับหลุดเดี่ยวมาแต่โฮกิวยิงไม่ดีไปหน่อยนะแล้วก็ต้องชมผู้รักษาประตูดอร์ทมุนด์อีกเหมือนเดิมนะครึ่งหลังเนี่ยดอร์ทมุนด์เป็น ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับไม่ใช่เกเกอร์คูเบลแล้วนะเป็นอเล็กซานเดอร์เมเยอร์นะครับผู้รักษาประตูสำรองของ ของดอร์ทมุนด์นะผมไม่รู้ว่าใครตัวจริงสำรองนะเพราะผมไม่ได้ไม่ได้ติดตามดอร์ทมุนด์แต่ว่าโคเบลนะครับเป็นผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์มานานแล้ว ก็อเล็กซานเดอร์เมเยอร์นะก็น่าจะเป็น ผู้รักษาประตูมือสองนะครับ ก็ติดเมเยอร์ไปแล้วก็จบเกมไปในสกอร์นี้แมนยูก็แพ้ไป แพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อสามนะครับผมน่าเสียดายน่าเสียดาย แมนยู คือผมมองว่าครึ่งแรกแมนยูใช้ผู้เล่นชุดสองแล้วคราวนี้ คราวนี้ก็เข้าใจได้กับผลผลงานนะว่า มันต้องออกมาประมาณเนี้ยแต่มันก็ ช่วงก่อนที่จะโดนตีเสมอกับพลิกกลับมานำอ่ะ แมนยูก็เป็นต่อพอสมควรแต่พอ พอโดนลูกตีเสมอแล้วเนี่ยเนี่ยปัญหาปัญหาเดิมๆยังกลับมาอีกแล้วก็คือเสียประตูตีเสมอปุ๊บเสียประตู โดนขึ้นนำปั๊บอีกแล้ว นาทีต่อนาทีเลยแล้วก็จบครึ่งแรกไป ครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งหลังเปลี่ยนโอนาน่ามาเนี่ยเปิดโลกแมนยูอีกแล้ว นะฮีตันกับโอนาน่าเนี่ย คือต่างกันมากเลยนะ คือปกติ แมนยูจะมีผู้รักษาประตูมือหนึ่งและมือสองเนี่ย คือเก่งพอๆกันเหมือนตอนมี เด เค อาร์ แล้วก็โรเมโรนะแต่ว่าตอนเนี้ยพอเทนฮากใช้การบิวอัพเกมจากแดนหลังโดยมีผู้รักษาประตูช่วยด้วยแล้วคราวนี้คือ เริ่มครึ่งหลังตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบห้า จนถึงนาทีที่ หกสิบ เนี่ย มันเป็นแม็กควายกับลินเดเลิฟไง แล้วโอนาน่าลงมาเนี่ยมันก็ <laughs> มันก็ยังไม่ไม่เนียนนะแต่ว่าพอลิซันโดลงมาเนี่ยแล้วเป็นอีเวนต์ด้วยอันนี้ปัญหาก็คือวารานไม่อยู่นะก็ ก็ต้องตามสภาพนี้แหละนะครับก็ต้องรอดูวารานนะผมก็ยังไม่ไปเช็คเลยว่าวารานเนี่ย วารานนี่มีปัญหาอะไรนะก็เลยไม่ได้ลงนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการคุยหลังเกมของเราในวันนี้ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากหนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้ครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับไปแล้ว